เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสกิลนะครับของBoujack นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับคือต้องบอกว่า คือ ผมรู้สึกงงเว้ยคือผมเห็นอยู่แป๊บหนึ่งใช่ไหมว่า Boujack แม่ง EZA แต่ผมตกใจนี่ว่าเฮ้ยทำไมข่าวมันเงียบจังวะหรือว่าเป็นที่ผมคนเดียวมาอาจจะหาไม่เจอคนเดียวก็ได้นะครับคือแบบ <laughs> เพิ่งมาแบบคือเปิดเล่นแล้วก็เจอคือมันโดนไม่มีใครพูดถึงอะไรมันเลยอาจจะแบบโอ้โหชีวิต Boujack น่าสงสารมากเนี่ยก็มาเดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่า ความสามารถทำอะไรได้นะครับสำหรับ Boujack นะจะแบบ เขาเรียกอะไรเพื่อน คือไหนมึง EZA แล้วอะ แล้วเป็น movie boss ด้วยอะแล้วสีแดงด้วยอะมันขาดมากเลยนะตอนนี้ผมบอกเลยสีแดงอะเอาหน่อยวะ Boujack เอาหน่อย <laughs> เอาหน่อยนะมาดูกันครับว่าหลังจากที่ EZA แล้วเขาจะกลับมา พังงาดไหมหรือก็นอนค้างเหมือนเดิมนะครับมาดูกันเลยครับผมก็ผู้นำนะครับ Spectacular Warrior หรือ Time Traveler นะครับคีบวก3 P Attack and Defense บวก 170% นะครับผมถ้าไม่ตายนะครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ 30% เอ้ยถุย ก็ดีครับ 50% 1 turn นะครับผมก็โอเคนะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกันค่อนข้างที่จะเยอะเลย มาดู Passive Skill ครับ Attack and Defense บวก 150% ตัวละครตัวร้ายนะครับ Attack and Defense บวก 30% ไปเลย อันนี้คือแบบ ต้องบอกก่อนว่า sup ดีมากๆเลยนะ คือแค่โผล่มาครับ คือตัวร้ายเลยนะ คือประเด็นคือตัวร้ายครับ ไม่กำหนดนะว่าจะต้องเป็น cat ไหนบวกไปเลยครับ 30% ถือว่าดีเยี่ยมมากๆครับสำหรับความสามารถนี้ อย่างน้อยก็ sup ได้เพื่อนเก่งขึ้นนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ cat Spec นะครับ ไอ้พวกท่องอวกาศแล้วอวกาศแล้วก็ Inhuman Deed เนี่ย ที่บวก2 Attack and Defense บวก 30% เมื่อเจอกับศัตรู1ตัว นะครับ เพิ่งเจอกับศัตรู1ตัวนะครับแล้วก็จะบวก Attack and Defense อีก 15% เมื่อเจอกับศัตรู2ตัวหรือมากกว่าโอ้ นี่ไงก็คือบวกไปด้วยนี่ไงผมตามจำนวนศัตรูที่เจอก็โอเค นะครับผมใช้ได้เลยเนี่ยก็คือ sup อะเป็นทั้ง ผู้ lead ด้วยเป็นตัว sup ให้กับเพื่อนได้ถือว่าครบเครื่องนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ต่อครับผม Attack and Defense บวก 30% นะครับ max สูงสุดคือบวกได้สูงสุด 120% นะครับเมื่อทำการโจมตีนะครับตามจำนวนตัวละครที่อยู่ใน cat Spectacular นะครับแล้วก็ Inhuman Deed ยกเว้นตัวเองเนาะในทีม และถ้าเกิดมีตัวละครใน cat ไหนมากกว่านั้นก็จะบวก ตาม cat นั้น ก็เอาเป็นว่าจัดตัว2 cat เนี้ยครับให้แม่ง อยู่ในทีมเยอะอ่ะเดี๋ยว Boujack จะ Attack and Defense บวกไปเองก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับแล้วก็จะ guard all Attack นะครับเมื่อมีตัวละครสเปคนะครับแล้วก็ Inhuman เนี่ยผมอยู่ในทีม มากกว่า กับ5ตัวโอ้โหแม่เจ้า <laughs> คือเหมือนทำออกมาว่ามึงต้องเล่นกับตัว cat นี้เท่านั้นนะ ไม่งั้นนะมึงเอ้ย Boujack นะครับ จะไม่มีที่อยู่ในสังคมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะ ผมไม่ต้องพูดมากนะครับ ว่าเป็นตัวค่อนข้างอาจจะเฉพาะทางนิดนึงนะครับค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ มาดูแปลงร่างดีกว่านะครับ จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเจอศัตรู1ตัว แล้วก็เริ่มใช้งานได้หลังจากผ่านไปแล้ว4 turn นั่นเอง เริ่มใช้ใน turn ที่4เนี่ยเป็น full power Boujack เนี่ยผมโอ้โหเฮ้ยแม่งต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ความสามารถถ้าไม่ตายนะครับเพิ่มพลังโอ้โห stack พลังโจมตีครับ 50% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ 50% โอเคนะก็ stack พลังโจมตีนะครับ พลังใช้คำว่าพลังเลย Attack and Defense บวก 240% ครับและ guard all Attack ถือว่าดีนะครับ คือแบบ แปลงร่างปุ๊บคือไม่ต้องพึ่งเพื่อนและเราการ์ดเลยถือว่าโอเค ก็ยังถือว่ามี skill ในการที่จะเอาตัวรอดได้บ้างทำการโจมตีซ้ำนะครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นมีโอกาสอย่างสูงนะครับ ที่จะเป็นท่าไม้ตายอู้ นะได้ความสามารถตีเบิ้ลไปเลยนะครับ ดีมากๆเลยทำการเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงนะครับ ยกเว้นลูกแก้วสีแดงนะครับทำการ random ผิดทำการ random ลูกแก้ว1สีเป็นลูกแก้วสีแดงยกเว้นลูกแก้วสีแดงนะครับ ไม่งงนะ <laughs> ก็คือ random สีอื่นอ่ะให้เป็นสีแดงว่างั้นเถอะจะพูดได้งงทำไมเนี่ย <laughs> โอเคต่อครับผมเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 120% เมื่อทำการโจมตีโอ้ง่ายดีจังเลยวะ <laughs> Attack บวก 60% และพลังป้องกันบวก 30% เมื่อทำการโจมตี เมื่อทำการเก็บลูกแก้วแล้วกันเมื่อทำการเก็บ เคลียร์เก็บลูกแก้วเคลียร์3ลูกแง่ผมก็วู้ คือต้องบอกว่าใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะบวกไปเลยง่ายมากๆนะครับผมโอเคเลยนะคือยังไงแม่งก็ได้อยู่แล้วอะถามจริงจะไม่ได้เลยเหรอ <laughs> มันจะไม่ได้เลยเหรอนะครับผมต่อมาครับผมจะทำการบวกพลังโจมตีอีก 60% และทำการโจมตีซ้ำนะครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับผมเมื่อ เขาเรียกอะไรทำการโจมตีซ้ำแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะเป็นท่าไม้ตายเมื่อเก็บลูกแก้วนะครับ6ลูกนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ6ลูกขึ้นไปว้าวค่อนข้างที่จะ ผมมองว่าใช้งานง่ายอ่ะในงานเป็นตัวละครที่ใช้งานง่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน combo กับการที่ตัวละครตัวนี้ครับเปลี่ยนลูกแก้วอยู่แล้วนั่นทำให้การเก็บลูกแก้วของ Boujack อ่ะมันใช้งานง่ายแล้วก็ในส่วนของการบวก Attack บวก Defense อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีงามนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ ร่าง2 Full Power Boujack เนี่ยเอาดูดีมากๆเลยผมใช้คำว่าดูดีมากๆเลยนะครับพอไปร่าง2ปุ๊บ ว่าเก่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะแบบ พลังโจมตีพลัง defense เลยเนี่ยบวกค่อนข้างเยอะนะแต่พอร่างแรกอาจจะติดใจแค่ร่างแรกนิดนึงครับร่างแรกอาจจะทำให้เราแบบรู้สึกที่จะเล่นยากสักนิดนึงเพราะว่า แหมตัวละครมันอาจต้องการลูกทีมหรือว่าเพื่อนรอบข้างให้ตรงกับ cat หนึ่งมาถึงจะมีความสามารถ guard all attack กันตายได้แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นกับทีมอื่นที่อาจจะเป็น Movie Boss อย่างเงี้ยแล้วแบบเราไม่มีอ่ะเราไม่ได้จัดตัวไอ้พวก Space Covering อะไรเงี้ยพวก Human Deed นะอยู่ในทีมนั้นน่ะมันจะทำให้เราสูญเสียการการ์ดอ๋อแต่ละ4 turn เนี่ย ถ้าเป็นเกมยาวก็โอเคแหละแล้วมันก็ยังพอได้ถ้าเป็นเกมสั้นๆจบไวๆอย่างเงี้ยถ้าเราตัวไม่ครบอย่างที่บอกอ่ะคือเราไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลยเราอาจจะเป็นภาระให้กับทีมได้นะครับผมก็ ผมมองว่า ให้กลางๆแล้วกันไม่ได้โดดเด่นอะไรมากก็ถือว่าดีกว่าไม่ EZA อย่างน้อยคุณก็ได้ เป็นลูกทีมของแคททั้งสเปคแล้วก็ โอ้โหเดี๋ยวนะมันมีต้อง E Human นี้เอาว่าเป็นลูกทีมของสเปค ได้ดีอ่ะไอ้สเปคทาวเวอริงเนี่ยไอ้พวกนักรบท่องอากาศท่องจักรวาลอะไรพวกเนี้ย ได้ดีแล้วกันเอาว่าเป็นลูกทีมดีแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีนะแต่อาจจะมีเงื่อนไขที่คุณจะต้องจัดตัวให้เข้ากับแคทนิดนึงนะครับอันนี้คือความค่อนข้างยากเนี่ยผมเนาะแต่ถ้าเกิดแปลงร่างได้แล้วเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าก็ ดูแล้วก็น่าจะแบบหายห่วงไปแบบนิดนึงอ่ะไม่ต้องไปห่วงแล้วว่า Boujack มันจะตายง่ายอะไรแบบนี้เพราะว่าการ์ดมันติดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ damage ที่บวกเนี่ยก็ไม่ได้ใช้น้อยๆนะผมว่าก็คาดหวัง damage ได้แต่ส่วนเรื่องของการป้องกันเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่จุดเด่นของ Boujack ครับ Boujack เป็นตัวยืนช่อง2และ3ก็อาจจะต้องหวังพึ่งในส่วนของการที่ตัวเอง stack defense ในกรณีที่เรายิงตีเบิ้ลนะครับเพราะว่ามันมีความสามารถในการที่จะตีเบิ้ลให้อยู่แล้วแล้วก็เก็บลูกแก้วได้ตามที่กำหนด6ลูกก็จะตีเบิ้ลอีกก็เท่ากับว่าตีเบิ้ล 2-3 ครั้งนะครับได้เลยอยู่ที่เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิต Boujack เองเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ครับจุดเด่นคือเรื่องของการตีแรงนะครับก็พยายามจัดให้อยู่ตำแหน่งที่2ที่3จัดดีมากๆเลยตำแหน่งแรกไม่ควรนี่ไงผมก็ ถ้าถามผมว่าจะเอามาแทนโบลี่ได้ไหมในทีม Movie Boss เพราะตอนนี้ผมขาด Movie Boss เนี่ยผมขาดสีแดง เนี่ยก็ไม่แน่นะอาจจะดีก็ได้นะครับอาจจะดูดีก็ได้ในแง่ผมสำหรับ Boujack เนาะต้องลองไปเล่นดูนะครับแต่ข่าวร้ายคือแม่งผมไม่มี Boujack ในเซิร์ฟ Japan เว้ยผมก็งงกับตัวเองนะเอ้านี่กูไม่มีเหรอวะเนี่ย โอ้โหชีวิตเป็นตัวละครที่ผมไม่มีนี่มันอยู่อาสมัยไหนวะเนี่ยกูยังไม่มีเลยเนี่ยผมเอาไว้ว่าช่างหัวมันแล้วกันเนี่ยไม่มีแล้วก็เก็บเพชรฟรีเนี่ยผมประมาณนี้สำหรับการพรีวิวสกิลของ Boujack เนี่ยเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับพี่ Boujack ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะก็ เขาเรียกว่าอะไรถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม